เบิ่งงัวเล็มหญ้าเล่นเล่นก่อนมื้อนี้ เล็มหญ้า ตากแดด <laughs> เล็มหญ้าอิ่มแล้วก็มากินน้ำ แล้วก็หลบไปเล็มหญ้าต่อ มีแต่โตแบบพอดีพอดีเลย <coughs> บ่อ้วนบ่จ่อย แม่กำลังปล่อยหว่างหั้นนะ ตากแดดอีกล่ะ มีฮ่มได้บ่พอคาวก็มาแดดอีก ก็คือเก่าหั้นล่ะ เข้าใกล้งัวบ่ได้ หาหม้องลอดคือเก่า <laughs> ตัวนี้ก็บ่ไปไสเลย สงสัยหาหม้องสิย่างอยู่บ่จักคือ ทำความสะอาดเจ้าของก่อนไป แม่ยังบ่ทันได้เกี่ยวเฟือง โอ้ แม่ยังบ่ทันได้เกี่ยวหญ้า เล็มกินเฟืองก่อนกับหญ้าแห้ง เว้าผิดเว้าถูก ก็จักแม่นอิหยัง ดีได๋ เฟืองที่เอามาให้ยังเหลือหลายอยู่ เฟืองเหลือมาตั้งแต่มื้อวานพู้นล่ะ แดดก็ดีคัก สิไปลอดก็บ่มีฮ่ม มีแต่แดด ยังบ่ถึงเวลาเนาะ มันยังบ่าย 2 อยู่ตอนนี้ ก็เลยต้องท่าก่อนคราวหนึ่ง จั่งสิได้ไปหางัวแบบใกล้ใกล้ แต่ก็บ่ไกลแรงดอก เว้นระยะห่างแหน่จักสองสามก้าว ย้านมันย่างเบียด ขนาดงัวคือกันมันยังไล่กัน เบิ่งงัวน้อยเตรียมโตจ้ะ <laughs> ไกลแรง ย้านแต่บ่ได้ลัด พู้น ย้านบ่ได้กินแรงแท้บ่ เป็นทุกมื้อเลยเนาะ ตัวนี้ก็แหนมคือกัน มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้เซาแดดดอกจ้ะ แต่ก็อยากมาตากแดดแหน่ เพราะว่าหนาวตั้งแต่มื้อเช้าพู้น หนาวคัก จักตอนใดสิเซาหนาว นี่คู่เพิ่น <laughs> กินหญ้านำกันดีแรง สองโตนี่ ทั่งทองกับเฉาก๊วย คันบ่ได้ยืนใกล้กันก็จักจั่งใด <laughs> มันเคยกินแบบห่างห่างกันแล้วเทื่อหนึ่ง แต่ก็ย่างมาหากันคือเก่า มือก็คือเก่าล่ะจ้ะ สั่นตลอด พู้น สั่นดีดี เล็มหญ้า ท่าหญ้าอ่อน เล็มหญ้าแห้งไปก่อน พู้น โตโกงหมู่ เริ่มสิย่างมาใกล้หมู่ละ ก็สมกับโกงหมู่อยู่ดอก กินดีคือกัน คันย่างมาใกล้หมู่แหน่บ่ได้ หมู่ต้องแล่นหนีเลย ตัวนี้ก็ยังอันนี้อยู่เดะ บ่ค่อยซนหมู่ปานใด ย่างเข้าไปหาหมู่ก็คือไปกินหญ้าเลย บ่ได้สนใจกับไผ สองโตนี่ ไก่มันตอดอิหยังน้องในเฟือง อยู่หม้องหั้น หาในของกินบ่จักคือ อย่าบินหนีเดะ <laughs> แต่ให้ย่างหนี พู้น มันย่างไปไฮ่มันล่ะ บ่ค่อยอยากอยู่ใกล้กับคนปานใด พอคนมามันก็หนี เห็นฮ่มแล้วก็อยู่เลยบัดนี้ บ่ไปไสล่ะ แดดหลายโพโล ตากได้คราวเดียว เพราะว่าแดดมันร้อนแรง ย่าง โอ้ ยืนอยู่แถวนี้เอา ยืนสู้กับลมก่อนบัดนี้ แล้วก็ไปหาแดดคือเก่านั่นล่ะ ค่อยๆ ย่างเอา หลุมก็หลายๆ พู้น มันย่างไปหาหมู่ล่ะ บ่ฮู้ว่าสิไปชนหมู่หรือสิไปหยัง โอ้ ห่างหมู่อยู่แหม บ่ใกล้หมู่ดอก ไกลเติบอยู่ นั่น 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 ย่างเข้าไปล่ะ ย่างเร็วเร็ว งัวใหญ่ก็ได้ พู้น โอ้ หุ่มเลย จั่นแจ่มย่างช้ากว่าหมู่ <laughs> บ่ทันเขาจักเทื่อดอก สองมือก็ซ่อยบ่ได้ สั่นคือเก่า น่ะ ยืนตรงล่ะ <laughs> เทิงงัวน้อยเทิงงัวใหญ่บัดนี้ ยืนส่องเบิ่งพ่อกับแม่เกี่ยวหญ้าอยู่ พู้น อ้าว คือหลบแล้วบัดนี้ <coughs> งัวน้อยหันหน้ามาทางงัวใหญ่ล่ะ หยังกะโพดแท้เว้ย มือก็ได้ บ่ให้โอกาสแหน่ <laughs> จั่นแจ่มให้ฝุ่นล่ะ มีประโยชน์ดีแฮง งัวนี่ สงสัยสิได้เอาใส่ผักหลายอยู่ดอก ฝุ่นก็ได้ เพราะว่าแม่เพิ่นปลูกหลายอย่างอยู่ แดด จะแม่นมันส่องคัก เห็นฮ่มอีกล่ะ <laughs> ฮ่มก็ฮ่มบ่ดี คันฮ่มดีก็คือสิบ่มีแดดดอกคิดว่า หญ้าแห้ง มันเริ่มบ่อยู่ล่ะ อย่ามาเด้ <laughs> ส่ำกันกับมา เป็นโตล่อให้งัวไล่เนาะ พู้น กินหญ้าแห้งท่าคือเก่า หญ้าอ่อนบ่ทันได้พร้อม ได้กินหญ้าแห้งไปก่อน เล็มๆ ไป อีกบ่โดนก็ได้กินแล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวมาให้ล่ะ พู้น เตรียมเปิดน้ำหดหญ้าแล้ว แดดดีเนาะ ล่ามงัวคือเก่า <laughs> บาดนี้ พู้น ย่างเร็วเร็วเด้ คันคิดว่าสิได้กินหญ้า ย่างเร็วคัก ล่ามงัวใหญ่กว่าหมู่ มันก็สิบ่ค่อยอยากแนมหาหม้องอันนี้ คนสิล่ามมันก็ยังบ่ฮู้ ล่ามก็บ่ได้ล่ามตามหลักนี่ดอกจ้ะ ล่ามใกล้ๆ เอา มันจั่งสิบ่ได้ย่างไกล นั่น เพิ่นสิจูงอึ่งเผามาล่าม อึ่งเผาใหญ่ <laughs> ล่ามไสบุนี่ตัวนี้ พู้น มาละ <laughs> เห็นเสื้อแดงๆ นี่ก็รู้สึกว่ามันสิแนมใส่อยู่เด้นี่ <laughs> เทิงแมงวันตอม โอ้ โอ้ เข้าตานี่แม่ <laughs> ฉายาอึ่งเผา ชื่ออีหลีก็คือคางทอง บ่แฮง พู้น <laughs> แนมหาคู่หู แต่ก็อยู่ไกลโพด ผูกก็บ่ค่อยสั้นแฮงดอก <laughs> โอ้ <laughs> ย่าง สงสัยสิคร้านย่างแฮง ตัวนั้นก็ได้ <laughs> มักแต่สิขัดๆ แหน่จักนิดหนึ่งอยู่ พู้น โอ้ ห่วงแต่กินอย่างเดียว ดีได้บ่ค่อย <laughs> ผูกไกลปานใด ผูกใกล้ๆ อยู่ นั่น หาของกินอีกละ คางทองก็ได้ ดมหาหยังน้อ มีแต่เฟืองบ่มีหญ้าดอก ถ้ากินหญ้านั่น ว่าแต่สิย่างมาใส่ติตั้งแต่แรก แต่แท้บ่แม่น <laughs> เตี้ยส่ำกันเลยกับกำไล คางทองกับกำไล ก็คือเก่าล่ะจ้ะ งัวใหญ่ล่ามเบิด งัวน้อยปล่อยไว้ สั่นทุกคลิปเลยจ้ะ บ่เว้นแม้แต่คลิปเดียว สั่นได้ตลอด ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดกับมือดี นั่น ตัวนั้นก็แนมล่ะ ปากก็ยังหยำเฟืองอยู่ แต่ก็ยังแนมหาหญ้าตลอด พู้น ก็แนม <laughs> ไปไสน้ออีก <laughs> ไปบ่ได้ดอก ได้แค่ส่ำนี้ล่ะ แนมแล้วบัดนี้ เชือกเพิ่นก็บ่ค่อยยาวปานใด ผูกสั้นๆ เอา เบิ่งงัวน้อยมันแย่งกันสิกินเฟือง โอ้ย กินหญ้า โอ้ย ดีได้ยังบ่มา เพราะว่าแม่เพิ่นเทให้ละ นั่น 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 ติงอยู่ตลอดเวลาเลย งัวแต่ละโต สงสัยสิจัดท่าบ่จัก บางเทื่อก็สิว่าท่านี้มันบ่ถนัด ท่านั้นมันบ่ถนัด <laughs> เอาท่าที่ถนัดที่สุดเป็นยามกินหญ้า มันจั่งสิอิ่ม <laughs> อันนี้ก็หลบไปหลบมาอยู่ สิได้กินอยู่ดอก <laughs> โอ้ย มาแล้ว ย่างมาละ พู้น สองโตพู้น ย่างมา <laughs> แล่นซะ คันสิย่าง <laughs> คันสิย่างแบบนี้ แล่นเอาซะ <laughs> ย่างมาแล้ว <laughs> บ่อยู่เฝ้าหม่องหั้นแล้ว <laughs> ย่างมาเบิดเลย <laughs> มันบ่ไป ก็คือเก่าตลอด <laughs> เอิ้นยากแท้เดะ <laughs> มันบ่อยากเข้าคอกนั่น <laughs> เออ เอาหญ้าล่อจั่งสิไป มันเป็นจั่งใดวะ งัวก็ได้ อ้าว เว้ายาก ล่อผิดทาง เบิ่งเพิ่นล่องัว เออ จั่งซั้นล่ะ เออ ไปแล้ว <laughs> ต้องมีการล่อ มาล่าก็ไปกินนำแม่มันอยู่พู้น ไกลๆ พู้น <laughs> สั่นหรือบ่สั่นก็อย่าว่ากันเด้อ <laughs> จั่งใดมันก็สั่น เว้าบ่ได้ดอก เรื่องมือนี่ มันก็สั่นอยู่แต่แบบนี้ล่ะ พู้นเบิ่ง กินเทื่อละหลายๆ ได้อยู่ดอกประมาณ 4-5 เข่งแต่ละมื้อ มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ มาเบิ่งงัวมันนำก้นแม่ซื่อๆ คันบ่มีหญ้าก็บ่นำ บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สั่นอีกละ